สวัสดีครับ พบกับลุยไร้ขีดจำกัด กับเทคนิคการขับ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ตอนทางวิบากแต่ไม่วิบัติครับ วันนี้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ จะพาสายลุยอย่างเราไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาให้มันสะใจกันไปเลยครับ ว่าแต่ว่าโห ข้างหน้านั้นทางที่เราต้องไปจริงๆเหรอครับ โหดน่าดูเลยนะครับ
อุปสรรคแบบนี้เราเจอบ่อยครับ เส้นทางเอียงซ้ายเอียงขวาทำให้ล้อสัมผัสพื้นเพียง สาม ล้อ แต่เราใช้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ตำแหน่ง สี่ แอล รอบเดินเบา รถก็จะผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับสำหรับเส้นทางขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ เราเพียงให้รถใช้รอบเดินเบา หรือ walking speed ไปอย่างช้าๆ โดยรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ แปดร้อย รอบต่อนาที ด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์ใหม่ที่มีแรงบิดสูงในรอบต่ำ รถก็จะค่อยๆผ่านอุปสรรคไปได้ครับ เราแค่บังคับพวงมาลัยไปในทางตรง โดยไม่ต้องหมุนพวงมาลัยมากเกินไปนัก เพียงแค่นี้คุณก็สามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้แบบสบายๆแล้วครับ ในบางครั้งเส้นทางที่เป็นเนินสลับซ้ายขวา แต่เป็นทางที่ชำรุด มีสิ่งกีดขวางทำให้ล้อสัมผัสพื้นเพียง สาม ล้อก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะระยะยืดของล้อหรือว่าช่วงเขย่งเราสูงสุดในรถระดับเดียวกันเลยครับ เพียงให้รถใช้รอบเดินเบาหรือ walking speed ไปอย่างช้าๆ ด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังและช่วงล่างที่ยอดเยี่ยม ก็จะทำให้ขับผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยความนุ่มนวลครับ นิ่มๆเลยครับ สำหรับ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ใหม่หมด ที่เป็นรถขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part-Time โฟร์ Wheel Drive ซึ่งมีข้อดีคือสำหรับเส้นทางปกติในชีวิตประจำวัน จะขับเคลื่อนแค่ สอง ล้อ ช่วยในการประหยัดน้ำมัน และหากต้องการฝ่าเส้นทางอุปสรรค ก็ปรับเป็นโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อได้อีกด้วย กับ Terrain Command พัฒนาใหม่ สวิตช์เปลี่ยนการขับเคลื่อนระหว่าง สอง ล้อและ สี่ ล้อ ด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่ง Isuzu เป็นผู้นำในการใช้ระบบนี้เป็นเจ้าแรกในวงการ ทำงานได้ฉับไว แม่นยำ ปรับเปลี่ยนได้ง่าย ซึ่งมีโหมดการขับขี่ดังนี้ครับ สอง เอช หรือ ทู High ขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ เอช หรือ โฟร์ High ขับเคลื่อน สี่ ล้อความเร็วสูง สี่ แอล หรือ โฟร์ Low ขับเคลื่อน สี่ ล้อความเร็วต่ำ
เป็นยังไงบ้างครับ เจอทางขรุขระหรือว่าทางวิบากโหดๆ ก็ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำไปใช้ดูนะครับ และอย่าลืมว่าท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติก็โปรดขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมให้ยังคงอยู่และสวยงามตลอดไปด้วย แล้วกลับมาพบกับลุยไร้ขีดจำกัด กับเทคนิคการขับ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ได้ใหม่ในตอนหน้า และอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ